สูงมากกว่า สาม เมตรนะคะ ดังนั้นค่ะก็ขอให้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึง
สวัสดีเจ้า
สิงหาคมค่ะ ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูงประมาณสองเมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะ
นี่มา เปลี่ยนจาก เดิน เอานึกว่ารถผมเปลี่ยนจากเดินป่ามาขับรถดีกว่า
ก็ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือ
เอ ออันนี้ตัง
ฟ้าคะนองตลอดช่วงค่ะ
เฮ้ย ตังอย่างงี้ รถสปอร์ตไปเอ้ยไม่ได้ดิ
ส่วนพรุ่งนี้ค่ะตรวจสอบกันต่อนะคะกับสภาพอากาศรายภาคในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ลุยได้ปะวะ คันนี้ไปแล้วกัน อ้าว นึกว่าซื้อได้
ที่ภาคเหนือค่ะพรุ่งนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ
เปลี่ยนจากเดินป่ามาขับรถดีกว่า อ๋อ
อีสานค่ะมีฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่และ
ตอนแรกจะบอกว่าไม่ยากอย่างที่คิด
แห่งค่ะ
ดู ดูจากกระเด้งรถแล้ว ไม่น่าจะ ไม่น่าจะง่ายเท่าไหร่ เอ้ย อะไรวะ เอาใหม่ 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 เอาใหม่
ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ
อ้าย
และภาคตะวัน
โอ้ย ตกตรงไหน ตกตรงไหน
นะคะ
ขับตรงนั้นเหรอ
ยี่สิบ
เฮ้ย ใจเย็นพี่น้อง
ค่ะ พื้นที่ภาคใต้ของอ่าวไทยค่ะมีฝนร้อยละสี่สิบ
ทำไม รีสตาร์ทไปก่อน โหย
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด
ขอบคุณมาก
พื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนล่างนะคะ
ขอบคุณมาก แล้วมันจะลงมาทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ
โอ้โห
สามองศา
ลงไปเลย
สุด สามสิบสี่องศา
มาสภาพนี้ลงไปเลย
กรุงเทพและปริมณฑลค่ะพรุ่งนี้เจอฝนได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด
ถ้าหันไปทางนี้แล้วรถลงมาทางขวา
สิบหกองศาค่ะ
หรือเปล่า
กรมอุตุนิยมวิทยา
นึกว่าจะไม่ได้เล่น ป๊าบ ไปแล้วครับผม ความเร็วมันเป็นของปีศาจ
บุรี
ปรึบปรึบปรึบ ออกไปเลย
ส่วนพายุโซนร้อนกำลังแรงโทรุนได้
เฮ้ย กดผิด
ฝั่งบริเวณ
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่
ประเทศจีนแล้วนะคะและคาดว่าจะ
มัวแต่เล่นไม่ได้อ่าน
สั้นและหย่อมความกดอากาศ
โอ้
ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย
ไม่พลาดที่เดิมแน่นอนบอกเลย ปึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ ในจุดเซฟ ไม่พลาดที่เดิมแน่นอนน้อง นี่
ชีวิต
เราพลาดมาแล้ว เราต้องไม่ซ้ำที่เดิม อึ๊บ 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 อื้อหือ ช่วงล่างพัง พังได้พังไปแล้วอะ บอกเลย ปาบ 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 เทโค้ง อี๊ด อื้อหือ โค้งแบบไม่ ไม่ชะลอฮะ อืม พังแล้ว พังได้พังไปแล้ว พังได้พังไปแล้ว เอ้ย เอ้ย อื้อหือ เอ้ย เอี้ย เกือบ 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 แรงไปหน่อย โอ้โห เอ้ย มันก็ไม่ง่ายมากนะ ไปครับผม อืม เหยียบเต็มคันเร่งครับผม ลุย อื้อหือ ไม่มีเบรกฮะ จะดูดีว่าจะอยู่ได้ไหม ไปเด้ รออะไรอะ ไม่ต้องเบรก ไปเลย ไปเลย เทโค้ง อื้อหือ ไม่ต้องเบรกครับ เทโค้ง เทโค้ง ตับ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  ตึม กระเด้งไม่แรงไม่ได้แดกพี่หรอกน้อง แต่อันนี้น่าจะเดี้ยงอะ ถ้าไม่เบรกอะ อันนี้ไม่เบรกครับ ลุย เอ้ย อันนี้ก็ลุยครับผม นี่ โอ้ย เกือบเด้ง อันนี้เราต้องให้ล้ออยู่ตรง ซ้ายขวาจะได้ไม่ตกล่อง นี่ ปับ โอ้น้ำแค่นี้ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกไอ้น้อง ปั๊บ ปั๊บ ไม่ต้องเบรก ไม่ต้องเบรก น้องดูพี่นะน้อง ไปแล้ว โอ้โห อะไรจะชะลออะไรขนาดนั้น ดูพี่เบรกยังไม่ตั้งแตะเลย ไปครับ ไปครับ ไปอย่างต่อเนื่อง อุ๊ย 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 รอก่อน รอก่อน เฮ้ย รอก่อนที่ เอื้อ เมื่อกี้เพิ่งแซงมาเอง ไปฮะ ไม่ต้องเบรกครับผม จะกลัวอะไร ไปอย่างต่อเนื่อง นี่ ไปอย่างต่อเนื่อง ไปครับ เอ้ย โอ้โห เกือบ นึกว่าเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้ อื้อหือ ลงแบบเซียน เหมือนเคยเล่น ทำเซียนเหมือนเคยเล่น โอ้โห ป๊าบ ป๊าบ อื้อหือ อุ้ย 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 เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนนะ แล้วทำไมลงมาท่านี้อะ มา โอ้โห พอเอ้ย อืม ไปอยู่บนนี้ก็ได้ ดูดิว่าได้ไหม อืม เออ การเกิดรถนี่ทำไมมันยุ่งยากจริง ทางนี้ไหมเนี่ย อ๋อ โอเค ทางนี้ โอ้โห แทบไม่ต้องเบรกครับ ปล่อยไหลมาเลย อืม เขียวชะอุ่ม เชื้อรา ไม่ใช่ยา เชื้อรา ปาบ ปาบ ดูดิ ดูดิ ยังไง ยังไง เฮ้ย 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 โอ้โห เรียกว่าปลายยาง แทบปลายยางแตะ อืม อืม อุ๊ย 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 ง่ายๆ อุ๊ย ง่ายๆ ไปฮะ ไปต่อ อืม เรียกช่วงล่างหรือว่าช่วงล่างเทพ แทบไม่พังฮะ แต่เนี้ยตังเนี่ยขึ้นเอาขึ้นเอาเอาไว้ทำอะไรได้ได้บ้างเนี่ย ปาบปาบไม่มีเด้งล่วงแน่นอนในน้อง หายคันน้ำเงินเมื่อกี้ดิ แซงเราไปแล้วอู้อยู่นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นนะ รอก่อนรอก่อน ปึ๊บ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 โอ้โห เซียนเซียน เซียนล่วงเดี๋ยวเซียนล่วง ช่วงล่างนี้แบบหลุดเป็นชิ้นได้หลุดไปแล้วอะ ปาบปาบปาบ โอ้โห อุ๊ยอุ๊ย ไม่มีแรงถอยไปก่อน อืบอืบ อืบ โอ้ เอาใหม่ ไป ตึบ อืม ปึ๊บ อ๋อ นี่ต้องมีทักษะในการขึ้น โอ้โห อึดมากรุ่นนี้ ลุยแค่ไหนก็ไม่พัง ไปอื้อหือจะกระแทกอะไรขนาดนั้น ปาบโอ้โห ทะลุออกกระจกได้ออกไปแล้วครับ อือหือ ปึ๊บโอ้ย เฮ้ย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 วาย
เอ็ม วี นะคะ ครั้งนี้ประกบกับพระเอกหนุ่มสุดฮอตชาวญี่ปุ่น เคนทาโร่ ซากาโมจิ
ดีนะไม่ไกล
ยอดนี้นะคะ สองล้านสามแสนวิวแล้วทำเข้ากัน
ไปต่อลูกพี่ลุย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ ปีนข้างเดียวพอ เสียงช่วงล่างนี่บอกได้เลยว่าหลวมมาก ป๊าบ ป๊าบโอ้โหโอ้โหเอ้ย รีบไปหน่อยรีบไปหน่อยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปฮะ ในเมื่อทางมันตะแคงเราก็ต้องไปเรื่อยๆ ป๊าบป๊าบป๊าบ อุ้ยล้อติดหลุม ให้ไวน้อง อยากแซงไอ้คันนั้นว่ะ อึ๊บ อึ๊บ ไปฮะไปฮะขึ้นขึ้น ไปลุยลุยโดดลงอุ้ย ดีนะ ไม่ล่วง โอ้โห อย่าล่วงเลยพ่อ โตเกียวดิฟดีไหมดิฟเลยดิฟเลย แอด วับ ขึ้นมาบนยอดตึกแล้วว่าไปไหนต่อเนี่ย ป๊าบป๊าบไม่ต้องเบรกโอ้โห เรียบร้อยไม่ต้องเบรก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไปต่อครับพ่อ ปึ๊บ อุ้ย อุ้ย อุ้ยยังไงเนี่ย
สนับสนุนโดยยาสีฟัน
เปิบเปิบเปิบ เรือดำน้ำลอยได้ เออ ภายนงภายในนี่เละหมดแล้วมั้งเนี่ยคนขับเนี่ย ป๊าบเอ้ย เมื่อกี้เร็วยาก ไปฮะไปฮะไปฮะ ไปอย่างต่อเนื่อง โดด ตับตับ อุ๊ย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  อย่าเพิ่งล่วงนะให้ถึงธงก่อน เออ อุ๊ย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  เดี๋ยวก่อนนะไอตัวนั้นไม่ขับรถวะ ปึ๊บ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  ไปฮะเอ้ย
กี่รอบกันเนี่ย และเพื่อเป็นการ confirm ว่าแม่บุ๋มอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็เลยส่งคลิปมายืนยันกับ Nine Entertain ของเราค่ะ บุ๋มปนัดดาค่ะ ตอนนี้บุ๋มอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็มา
อะไรอะได้เหรอซื้อได้เหรอ
ช่วยดูแล ทหารเหมือนเดิมนะคะทำ
ว่าแหละ
แข็งแรงกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ดูแล
จะเสนอมาทำไมล่ะพ่ออุ้ย ลืมหันหน้าไปทางอื่น
ประชาสัมพันธ์นะคะ เรื่องของผ้าไหม นะคะ แล้วก็
ไปฮะลุยต่อ โห ตามไอ้คนเมื่อกี้ไม่ทันเลย อุ้ยยากยากยาก ปึ๊บปึ๊บเหยียบรถถังฮะ ไป อุ้ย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  เลี้ยวไม่ทัน ไปฮะไปฮะ อุ้ยภูเขาหิมาลัยเอ้ยอุ้ยธงแดงพอดีเมื่อกี้
แชร์หรือว่าจะเชื่อข่าวอะไรเนี่ยก็ต้องเช็คให้ชัวร์กันก่อนนะคะ
ใช้เป้าโอเค
อีกหนึ่งข่าว
ปึ๊บปึ๊บทางนี้ก็ได้ อยากขึ้นที่สูง ไปอย่างต่อเนื่องครับผม คำว่าชะลอ ไม่มี ลุยอย่างต่อเนื่อง เบรกไม่ต้องไปแตะ เฮ้ยรูปอะไรอะ รูปอะไรวะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหดึงดัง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 ล่วงกูว่าแล้ว
กับเรา แล้วก็โดยเฉพาะกัมพูชาวุ่นไปหมดแล้วก็ รู้สึก กลัว
ต้องต้องช้าๆแล้ว เด้งเกิน
เก้าสิบ พอ
เอือบเอือบเอือบ ดูมันเด้งดูมันเด้ง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาไอ้น้อง ไปต่อครับผม ไปต่อ โอ้ยแหม่แล้วลื่นด้วยนะ
ร่างกายประจำปีตรวจดูค่าเลือด
อ่า พี่รวยน้องรถไม่มีจำกัด
อะไรเกิดขึ้นในโลก
เอ้ยไปฮะลุยฮะโดด สงสัยต้องใช้รถสูงกว่านี้แหละ แต่ตังค์ไม่มี ไปได้หมดแหละไอ้น้อง
เรื่องตัวเอง
ขอให้ใจถึง
สุดท้ายที่
ว้าวอุ้ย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 
คน
เกือบ
ใครที่ทำงาน เครียดมาก
พอดีคันเลย
เครียด
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลี้ยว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 
ก็
ไปวะ
หายแรง
มาหนึ่ง
คนบ้านก็ว่า
เฮ้ยโอ้ย ไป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  โอ้โหยโอ้โหยโอ้โหย